สวัสดีครับ มาพบกันกับรายการ The Player นะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องราวของนักเตะที่เป็นตำนาน เรื่องราวของเกียรติยศ ชื่อเสียง ความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจครับ กับบทบาทการเป็นนักเตะที่ทุกคนยอมรับ เราจะนำเสนอกันณรายการแห่งนี้ครับ แน่นอนว่าเรื่องราวที่ผ่านมาของพวกเขาเหล่านี้คือตำนานนะครับ ที่ยังมีอีกหลายคนที่เดินตามมาและก้าวย่างบนถนนสายลูกหนังเส้นนี้ครับ พวกเขาคือฮีโร่อันยิ่งใหญ่ ทั้งการใช้ชีวิตบนผืนสนามหญ้าเขียวขจี และชีวิตนอกสนาม ด้วยการเป็นต้นแบบที่น่าปฏิบัติตาม สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ ทีมงานของเราได้รับเกียรติจากตำนานกัปตันทีมชาติไทยหมายเลขหก ผู้ยึดตำแหน่งแบ็คขวามาอย่างยาวนาน และรับใช้ทีมชาติไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รวมการมีธงไตรรงค์อยู่บนหน้าอกถึง สิบห้า ปีเต็มนะครับ พร้อมทั้งเดินหน้ากอบโกยความสำเร็จอย่างมากมาย สุทิน ไชยกิตติหรือว่าหำใหญ่นะครับ ที่สื่อมวลชนเรียก และบรรดานักเตะเรียกขานกันยามโลดแล่นในวงการฟุตบอล เขาคือเกสของเราในวันนี้ที่เปิดโอกาสให้ทีมงานของเราเปิดบ้านบุกสัมภาษณ์พูดคุยกันถึงแบบเปิดหมดใจ สุทิน ไชยกิตติเกิดที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เริ่มเล่นฟุตบอลกับจังหวัดแห่งนี้ ก่อนที่จะเดินหน้าหาความท้าทายกับฟุตบอลของตำบลหนองบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งปัจจุบันนะครับกลายมาเป็นอำเภอบัวลายนะครับ ความหวังณเวลานั้นนะครับ ก็คิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะของสโมสรฟุตบอลแถวหน้าของเมืองไทย โดยเฉพาะสโมสรฟุตบอลตราชดาราชประชาละครับ ราชประชาเองมีแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ปากช่อง ทำให้สุทินได้เห็นซูเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทย จึงกลายเป็นแรงจูงใจที่ดีในการปั้นฝันนะครับ สู่การเป็นนักเตะในอนาคต จากการมองดูดาวดังนะครับ สุทินก็ได้มีโอกาสได้ลงเล่นเป็นคู่ซ้อมของสโมสรราชประชากับเพื่อนๆ แต่ว่าก้าวเล็กๆตรงนี้แหละครับ ทำให้ฟอร์มของเขาไปเข้าตากุนซือของราชประชา สุดท้ายก็หนีบมาร่วมทีมในที่สุด สโมสรฟุตบอลราชประชาถือว่าเป็นสโมสรที่มีความเก่าแก่และมีความยิ่งใหญ่นะครับ สุทิน ไชยกิตติฉายแววเป็นนักเตะแถวหน้าของเมืองไทยด้วยระยะเวลาอันสั้นมีความเป็นสุภาพบุรุษในสนามแข่งขันสูงเลยครับ ภาระหน้าที่ในสนามแข่งขันในตำแหน่งแบ็คขวา หรือแม้กระทั่งเซนเตอร์แบ็ค ยอดนักเตะจากที่ราบสูงรายนี้ก็ทำได้ดีแล้วครับ จนได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล สุดท้ายมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สุทินผ่านสมรภูมิทีมชาติมาถึง สิบห้า ปีเต็มนะครับ ด้วยการยึดตัวหลัก เดินทางผ่านการเป็นนักเตะ และเจอเจอกับนักเตะที่เดินเข้าออกอย่างมากมาย จนสุดท้ายก็ได้รับบทบาทกัปตันทีมชาติไทย และเสื้อหมายเลขหก ในนามทีมชาติไทยคือเลขประจำตัวยามลงแข่งขันของเขาแหละครับ พร้อมกับฉายาแบ็กหนวดหินนะครับ เพราะว่าติดทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานนั่นเอง สำหรับศึกฟุตบอลซีเกมแล้วนะครับ สุทิน ไชยกิติลงสนามในนามทีมชาติไทยถึง หก สมัย เริ่มจากครั้งที่ สิบเอ็ด ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ เป็นการประเดิม หลังจากนั้นครับ ครั้งที่ สิบสอง ที่สิงคโปร์ สุทิน ไชยกิติก็พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ได้อีกครั้ง ด้วยการเอาชนะสิงคโปร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ความสำเร็จของเขาในฟุตบอลรายการนี้ยังต่อเนื่องนะครับ ครั้งที่ สิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กัปตันหนวดหินรายนี้ก็ยังพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองด้วยการเอาชนะสิงคโปร์อีกครั้งด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนครั้งที่ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก นะครับ แม้ว่าจะไม่สามารถพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองได้ แต่ก็พาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ทุกครั้งนะครับ โดยเฉพาะครั้งสุดท้ายที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ คือครั้งที่ สิบหก ก็เข้าไปชิงกับอินโดนีเซีย ในเกมการแข่งขันในเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก่อนที่ทีมชาติไทยจะดวลจุดโทษพ่ายกับอินโดนีเซียไป สาม ประตูต่อสี่ ซึ่งจบทัวร์นาเมนต์นั้น สุทิน ไชยกิติก็ประกาศบอกลาทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ไปจับงานโค้ชกับสโมสรราชประชาที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเขา และเล่นที่นี่สโมสรเดียวมาโดยตลอดแล้วครับ ขณะเดียวกันครับ ในนามทีมชาติไทยกับรายการอื่นๆ เขาสามารถสร้างประวัติศาสตร์ก็คือรายการเอเชียนเกมที่ประเทศจีนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลังสวมปลอกแขนกัปตันทีม พาทีมไทยเชือดจีนไป หนึ่งศูนย์ ในวันชาติของจีนเลยครับ ก่อนที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทย ทำให้ทีมชาติไทยในชุดนั้นดังเป็นพลุแตก ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี กัปตันทีมชาติไทยอย่างสุทิน ไชยกิติ คือนักเตะคุณภาพ เพียบพร้อมด้วยวินัยครับ มีความเป็นผู้นำเต็มที่ทุกครั้งยามที่ลงสนาม ทั้งในนามทีมชาติและก็สโมสรเลยครับ ฮีโร่นักเตะรายนี้คือไอดอลของรุ่นน้องหลายๆคนนะครับ เพราะภาวะการเป็นผู้นำที่ยอมรับ และดูแลน้องๆในนามทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดี สิ่งหนึ่งครับที่เจ้าตัวบอกเวลาลงสนามก็คือ เมื่อมีธงชาติไทยติดหน้าอกแล้ว เล่นเกินร้อยทุกเกม และคู่แข่งจะแกร่งแค่ไหน เรามีหน้าที่เดียวคือสู้แบบไม่กลัวตาย ซึ่งเป็นที่มาของคำพูดของนักเตะทีมชาติไทยทุกคนก็คือ สู้ตายไม่ว่าเราจะเป็นรองหรือเป็นต่อก็ตามที ช่วงหน้าครับห้ามพลาดกับเรื่องราวของแบ็คหนวดหินครับ สุทิน ไชยกิติ อดีตกัปตันทีมชาติไทยที่จะมาเปิดใจคุยกันทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลและชีวิตเริ่มต้นแบบไหนจึงไปได้ไกลถึงขีดสุดครับ